بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ก็อัลฮัมดุลิลละห์ วันนี้เนี่ย อัลลอฮ์ให้ โอกาสให้เวลาว่าง ได้มานำเสนอ สิ่งที่เกี่ยวข้องกับอัลกุรอาน ในตอนนี้เนี่ยอยากจะ ทำความรู้จัก หรือไม่ก็เป็นการทบทวน เกี่ยวกับเครื่องหมายวะกอฟแล้วก็วะซอล เครื่องหมายในการ อ่านหยุดหรือว่าอ่านต่อในอัลกุรอาน เครื่องหมายวะกอฟวะซอล ในอัลกุรอาน หยุดนั้นเขาเรียกว่าวะกอฟ อ่านต่อไปนั้นเขาเรียกว่าวะซอล ในกุรอานรอซัมอุสมานี นะ รอซัมอุสมานีนี่ก็คือ คือกุรอานเล่มนี้ กุรอานถ้าจำง่ายๆก็คือเขาเขียนว่าอัลกุรอานุลกะรีมที่ที่หน้าปก แล้วก็ ข้างใน หนังสืออัลกุรอานุลกะรีมหรือรอซัมอุสมานีเนี่ย มันจะสอดรับกับ แบบฝึกกิรออาตีที่เรา เรียนเรียนกันอยู่เราเรียนถ้าจบกิรออาตีเนี่ย อ่านรอซัมอุสมานีเนี่ย มันจะสอดรับกัน วิธีการสังเกตต่างๆ เครื่องหมาย นูนสุกูล มีเครื่องหมายสุกูลไม่มีเครื่องหมายสุกูลเนี่ย มันจะสอดรับกับ กุรอานเล่มนี้ รอซัมอุสมานี อีกรอซัมหนึ่งเขาเรียกว่ารอซัมบักดาดี บักดาดีนั้น <coughs> ถ้าคน อายุ รุ่น แก่ๆนานๆแล้วเนี่ยเขาจะเขาจะถนัดในรอซัม บักดาดีมากกว่า เขาจะถนัดมากกว่า ก็มีแตกต่างกันบ้างในการเขียนสระ เหมือนยกตัวอย่างนูนสุกูลเนี่ย บักดาดีก็จะเขียนหมดเลยทั้ง ไม่เกี่ยวว่าจะเป็นฮุกกลมอะไร <coughs> ฮุกกลมอิดกอมฮุกกลม อิกลาบอิซฮาร์จะเขียนหมดเลยแต่รอซัมอุสมานี จะจะไม่เขียนในบางฮุกกลมเพื่อ ให้ได้รู้ว่า จุดนั้นน่ะคืออ่าน ฮุกกลมอะไร หน่วงหรือไม่หน่วง นะ <coughs> ก็ ลองพวกเราไปเปิดดูใน การอธิบายของผมในเล่มที่สี่ ผมก็อธิบายไป ไปพอสมควร <coughs> วันนี้เครื่องหมายวะกอฟ วะซอลเครื่องหมายอ่านหยุดกันอ่านต่อเนี่ยในกุรอาน นะโดยเฉพาะในรอซัมอุสมานีเนี่ย มีเครื่องหมายให้เราได้ เรียนรู้ ดังต่อไปนี้นั่นก็คือหนึ่ง ลาซิมวะกอฟ ลาซิมวะกอฟก็คือจะต้องหยุดอ่านเมื่อเจอเครื่องหมายมีม นะมีมหาง หางเป็นแบบเนี้ย เขียนนี่ลักษณะที่ผมชี้อยู่เนี่ย มีมเขียนเล็กๆด้านบน หาง จะจะไม่ห้อยลง หางจะไปชี้ไปทางซ้าย ค่อนๆมาลงล่างนิดๆหน่อยๆมีมแบบนี้เขาเป็นเครื่องหมายหยุดว่า จะต้องหยุดอ่าน เมื่อเจอปุ๊บ สมมติว่าเราอ่านต่อร้านเราอ่านมายาวมาอ่านยาวมาข้างหน้าเนี่ยมาถึงปุ๊บเกาลูฮุม เห็นเห็นเครื่องหมายเนี่ยเกาลูฮุม อินนานะละมุ <coughs> หยุด จะต้องหยุดอ่านก็คือไม่ใช่หยุดปิดปิดหนังสือเก็บไม่อ่านแล้ววันนี้ไม่ใช่ จะต้องหยุดอ่านก็คือต้องหยุดในตำแหน่งนี้ <coughs> ยกตัวอย่าง فلا يحزنك قولهم إنا نعلم ما يسرون وما يعلنون เนี่ยจุดที่หยุดก็คือเนี่ยมีมีมอยู่ข้างบน มีมหาง ไม่ได้ห้อยลงมันมีอีกแบบหนึ่งมีมมีมีสองแบบอยู่ด้านบน มีมหางห้อยลงกับหางไม่ห้อยลง นะถ้าแบบนี้ หางไม่ห้อยลงเนี่ย เป็นเครื่องหมายหยุดว่าจะต้องหยุด ฟะลา ยะฮซุนกะกอลุฮุม อินนานะละมุมายุซิรูนวะมายุอลินูนอยู่ในซูเราะห์ยาซีนอายะห์ที่สี่ร้อยสี่สิบห้า วะลา ยะฮซุนกะกอลุฮุม อินนัลอิซซะตะลิลลาฮิญะมีอา ฮุวัสซะมีอุลอาลีม อยู่ในซูเราะห์ยูนุสสองร้อยสิบหก นะอันนี้คือเครื่องหมายมีมจะต้องหยุด พออ่านมาถึงจุดนี้หยุดอ่านต่อเลยไม่ได้ วะลายะฮซุนกะกอลุฮุม อินนัลอิซซะตะลิลลาฮิญะมีอา ฮุวัสซะมีอุลอาลีม นี่คือเครื่องหมายที่หนึ่ง มีม เขียนเล็กๆอยู่ด้านบนจะต้องหยุดอ่าน เครื่องหมายที่สองคือเขียนจีม อยู่ด้านบนระหว่าง ระหว่างคำจะหยุดหรืออ่านต่อก็ได้ เครื่องหมายตัวจีมตัวนี้จะหยุดหรืออ่านต่อก็ได้อย่างเช่นตรงเนี้ย ยามีอา ถ้าหยุดหยุดก็ต้องหยุดยาวเพราะว่าลงท้ายด้วยฟัตฮะตัยน ยามีอา ฮุวัสซะมีอุไปต่อไป ถ้าจะไม่หยุดยามีอันฮุวัสซะมีอุยามีอันฮุวัสซะมีอุถ้าจะไม่หยุดปุ๊บต้องดูว่าตัวหน้าน่ะคือตัวอะไรเจอกันแล้วเป็นฮุกกลมอะไรต้องอ่านในฮุกกลมนั้นๆนะ ต้องอ่านในฮุกกลมนั้นๆ ตัวอย่างที่เป็นยีมอยู่ตรงนี้ วะลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ ฟิลอัรฎ์ นี่ยีมอยู่ด้านบน ถ้าเราจะหยุด เลือกที่จะหยุดก็ต้องหยุดอัรฎ์ พองปาก โดยที่ตัวดอดนี่จะต้องสุกูลจะต้องตายตัวรอก็ตายตัวดอดก็ตายฟิลอัรฎ์ วะลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎ์ ยัฆฟิรุลิมันยะชาอุวะยุอัซซิบุมัน ยะชา วัลลอฮุฆอฟูรุรเราะฮีม เนี่ยถ้าเราเลือกที่จะหยุด ถ้าเราจะไม่หยุดก็ได้ อย่างเช่นเรานาฟัสยาววะลิลลาฮิมาฟิสสมาวาติวะมาฟิลอัรฎิยัฆฟิรุ อัรฎิยัฆฟิรุไปเลยเราก็ต้องดูฮุกกลมตรงนี้ถ้าอ่านต่อเพิ่มเนี่ยเราต้องดูฮุกกลม ดีดีมีคัสเราะห์อย่างเดียวไม่มีตัวยาก็แสดงว่าอ่านสั้น วะมาฟิลอัรฎิยัฆฟิรุลิมันยะชาอุวะยุอัซซิบุมัน ยะชาตัวนี้ก็ตัวยีม เลือกที่จะหยุดก็ได้ถ้าใครนะฟัสยาวๆไม่อยากหยุดก็ได้ ต่อไปเลยก็คืออ่านอู อ่านอูชายาวแล้วก็อู يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء والله غفور رحيم นะตัวยิ้ม ให้เราเลือกเองเลยจะหยุดหรืออ่านต่อ ได้แล้วแต่เรา นะ ถ้าอ่านต่อก็ต้องดูฮุกกลมถัดไปว่าเจออะไรบ้าง นี่คือตัวที่สองส่วนตัวที่สาม เครื่องหมาย อ่านต่อหรือหยุดตัวที่สามก็คือเนี่ยดูลักษณะนะเนี่ยเขียน เหมือนตัวซอสเขียนตัวซอสแล้วก็เป็นตัวลามแล้วก็หาง เข้ามาข้างใต้ของตัวซอส หางเป็นอย่างนั้นอ่ะ อันนี้เขาเรียกว่า วะซอลเอาละ อ่านต่อดีกว่า ถ้าแบบนี้ไม่ต้องหยุดดีกว่าหยุดได้ไหมหยุดก็ได้แต่อ่านต่อดีกว่าแล้วอย่างเช่น กอดคอลัตละฮามากัซบัต หรือจะหยุดกอดคอลัต ละฮามากัซบัต อ่านต่อดีกว่าหยุดได้ไหมหยุดได้ มาดูตัวอย่าง อ่าตัวอย่างอยู่นี่ ติลกะอุมมะตุนกอดคอลัต ละฮามากัซบัตวะละกุมมากัซบตุม วะลาตุสอะลูนอัมมากานูยะมะลูน เนี่ยสองจุดนี้มีเครื่องหมาย อ่านต่อดีกว่าอ่านต่อดีกว่านะ เครื่องหมายอ่านต่อดีกว่า เราเห็นไหม เครื่องหมายอ่านต่อดีกว่านี่ผมซูมให้ดูว่าเนี่ยลักษณะอย่างเงี้ย สองจุดเลย อ่านต่อดีกว่า เรานะฟัสสั้นเราหยุดก็ได้ แต่เราจะอ่านต่อนั้นดีกว่า ผมอ่านไปสักครู่เนี่ยผมอ่านแบบหยุด ติลกะอุมมะตุนกอดคอลัต ติลกะอุมมะตุนกอดคอลัตลาฮามากัซบัตวะละกุมมากัซบตุม หยุดตรงนี้ หรือต่อตรงนี้ไปไปหยุดตรงนี้ก็ได้เพราะนะฟัสเราสั้น คือทั้งสองจุดเนี้ยให้เราเลือกว่าเราจะ หยุดหรืออ่านต่อ แต่ว่าอ่านต่อนั้นดีกว่าถ้าใครนะฟัสยาวก็ต่อรวดไปเลยจนถึงหยุดที่ หยุดสิ้นสุดอายะห์ ติลกะอุมมะตุนกอดคอลัตลาฮามากัซบัตวะละกุมมากัซบตุม วะลาตุสอะลูนะอัมมากานูยะมะลูน ต่อไป เครื่องหมาย เครื่องหมายหยุดตัวต่อไปก็คือเนี่ย เขียนตัวกอฟ แล้วก็เป็นตัวหลามขึ้นไปแล้วก็หางก็ ลงมาใต้ตัวกอฟ เล็กๆอยู่ด้านบนอย่างนี้ วะกอฟเอาลาก็คือหยุดอ่านดีกว่า หยุดดีกว่าเมื่อสักครู่ข้างบนเนี่ย เป็นตัวซอด อ่านต่อดีกว่าเป็นตัวกอฟ หยุด อ่านดีกว่าอามานียุฮุม กุลฮาตู มาดูตัวอย่าง ดูตัวอย่าง นี่นะ นี่คือจุด ที่บอกว่า หยุดอ่านดีกว่า นะพอมาจุดตรงนี้หยุดดีกว่าอ่านต่อได้ไหมอ่านต่อก็ได้ แต่หยุดดีกว่า หยุดอ่านยังไง وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى เวลาหยุดนะซอรอก็ต้องหยุดยาวเพราะว่าลงท้ายด้วยตัวรอที่มีอลิฟเล็ก อยู่ด้านบน อยู่ตามหลังตัวรอ ก็ต้องหยุดยาว นะ وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى تلك أمانيهم เนี่ยสองจุดเลยนะ หยุดดีกว่าทั้งสองจุดอยู่ถึงแม้ว่าจะติดติดกันไม่ไม่ไกลเท่าไหร่แต่ถ้ามีเครื่องหมายนี้ปุ๊บ หยุดดีกว่า เรานะฟัสสั้นอยู่แล้วก็หยุดไปเลย ติลกะอามานียุฮุมกุลฮาตูบุรฮานะกุมอินกุนตุมศอดิกีน นะ ให้สังเกตดู ถ้าเป็นลักษณะตัวกอฟแบบเนี้ย กอฟลาม กอฟลามแล้วก็มีหาง ไขว้ลงมาอย่างเงี้ย ก็คือ หยุดดีกว่า นะกี่ตัวละเรา รู้จักวันนี้กี่ตัวละ นะมี <coughs> มีจะต้องหยุด ก็คือตัวมีม จะต้องหยุดอ่านก็คือตัวมีม เนี่ยตัวมีมเนี่ยจะต้องหยุดอ่าน ตัวตัวจีมหยุดหรืออ่านต่อก็ได้ ให้เราเลือกไปเลย ตัวซอด ลามอย่างเงี้ย อ่านต่อดีกว่าแล้วก็ตัวที่สี่ตัวกอฟลามแล้วก็หางลงมาอย่างนี้อันนี้หยุดอ่านดีกว่าพร้อมตัวอย่าง นะ สำหรับตอนนี้ก็รู้จักไปสี่ตัวก่อนอินชาอัลลอฮ์ อีก สี่ห้าตัวค่อยต่อใน ตอนต่อไป หวังว่าพวกเราจะได้รับประโยชน์จากการอธิบายในครั้งนี้วะบิลลาฮิตอฟิกวัลฮิดายะห์วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์